ปลาส้มคุณผู้ชมฮะไปดูหน่อยดิว่าวิธีการทำเขาทำยังไงฮะ
กระจองงองกระจองงองเจ้าข้าเอ๋ยบอกเลยชุมชนไหนมีของดี การันตีว่าชุมชนนั้นมีรายได้ ขอจูงแขน <laughs> จูงมือก็พอเนาะ ขอจูงมือคุณผู้ชมทุกท่าน มากันที่ชุมชนบ้านมาบคล้า หมู่ที่ 9 ตำบลคลองขลุง อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร ชุมชนแห่งนี้มีการรวมกลุ่มรื้อฟื้นภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านการถนอมอาหาร และพัฒนาต่อยอดให้เป็นสินค้าของตำบล นั่นก็คือการทำปลาส้ม ภายใต้ชื่อกลุ่มปลาส้มปลาจีนไร้ก้างบ้านมาบคล้า ตราสุขใจนั่นเอง บอกเลยไม่ธรรมดานะจ๊ะ ทางกลุ่มได้รับคัดสรรให้เป็นสุดยอดโอท็อปของตำบลคลองขลุงอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรอีกด้วยนะ ว้าวชยามิตรชัย ไม่ธรรมดาอ้าวไม่ธรรมดา ว่าแต่ชาวบ้านเขามารวมกลุ่มกันได้ยังไงจ๊ะคุณพี่นิยม
ส่วนมากชาวบ้านนะคะมีอาชีพเกษตรกรรม เลยมานึกว่าเราจะทำยังไงที่เราจะมีอาชีพเสริม พอมาทำปลาร้าซึ่งเป็นอาหารหลักของหมู่บ้านเราอยู่แล้ว เราก็มาเอ๊ะปลาร้าเราก็มีแล้วเราลองทำปลาส้มดีไหมก็เลยลองเอาปลาจีนมาทำโดยได้พัฒนาชุมชนมาให้ความรู้หน่วยงานต่างๆ พอเห็นความตั้งใจของกลุ่มเราแล้วเนี่ยนะคะก็เข้ามาช่วยอย่างองค์การบริหารส่วนตำบลคลองขลุงนะคะ เกษตรอำเภอนะคะ เกษตรจังหวัดแล้วก็กศนด้วยนะคะ
นอกจากนี้ทางชุมชนยังได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานประมงจังหวัดกำแพงเพชรเข้ามาส่งเสริมการเลี้ยงปลาจีน ซึ่งอยู่ในขั้นตอนทดลองเพาะเลี้ยงนะจ๊ะ ยังไม่หมด ยังมีอีกหนึ่งหน่วยงานที่ร่วมด้วยช่วยกัน ต่อยอดภูมิปัญญาของชาวบ้านนั่นก็คือ ทางด้านอำเภอคลองขลุงนำโดยท่านนายอำเภอนั่นเองค่ะ
ต้องบอกว่ากลุ่มของบ้านมาบคล้านะครับร่วมกันคิดร่วมกันทำปลาส้มสุขใจของเรานำพาจนถึงเป้าหมายมีอย.การันตีก็อยากให้พี่น้องประชาชนครับที่ได้ดูนะครับช่วยกันสนับสนุนนะครับ
สุดยอดเลยค่ะท่านนายอำเภอ แล้ววันนี้ชาวบ้านเขาจะสาธิตขั้นตอนการทำปลาส้มปลาจี ไร้ก้างให้เราดูด้วย เริ่มด้วยการนำปลามาขอดเกล็ด ดึงไส้และดึงก้างออก ล้างน้ำสะอาดผสมสารส้มและเกลือเพื่อดับกลิ่นคาว1ครั้ง ตามด้วยล้างน้ำสะอาดอีก2ครั้ง หั่นและบั้งปลาเป็นชิ้น จากนั้นนำปลาที่ได้มาคลุกเคล้ากับเกลือให้เข้ากัน พักไว้อีกครึ่งชั่วโมง นำกระเทียมและข้าวเหนียวนึ่งมาคลุกอีกรอบ แล้วจัดเรียงใส่ถุงพลาสติกได้เลยค่ะ ซีลด้วยเครื่องซีลสูญญากาศ เสร็จแล้วติดฉลาก แค่นี้ก็พร้อมส่งจำหน่ายได้เลยจ้า พิถีพิถันทุกขั้นตอนขนาดเนี้ย ดิฉันว่าคุณผู้ชมต้องมีติดบ้านไว้ทานบ้างแล้ว คำถามประจำรายการจากคนดูทางบ้านนั่นก็คือ แพงไหมจ๊ะ ขอกระซิบแว่ ขอกระซิบว่าชาวบ้านขายอยู่ที่กิโลกรัมละ180 บาท ราคาน่ารักสุดๆ บอกเลยไม่ซื้อไม่ได้แล้วจ้า ในเมื่อชุมชนบ้านมาบคล้าเขามีของดีซุปเปอร์ชุมชนจึงการันตีให้ว่ามีรายได้รวยรวยรวยเด้อจ้า
โอ้โห กว่าจะมาเป็นปลาส้มที่แสนอร่อยคุณทำอะไรน้องใบตอง
อยากทำข้าวเหนียวเงี้ย
จ้ำกับหน้าจอจะบ้าเหรอ
มีข้าวเหนียวเหลือแต่ปลาส้ม
อยากกินใช่ไหมว่ากันว่าวิธีทำน่ะยากแล้วนะวิธีทอด
ติดกระทะ
ยากยิ่งกว่า
น้ำมันติดไม่แต่ว่ามันต้องมีเทคนิคทอดเป็นเขาก็จะทอดได้ถามว่าถ้าเราทอดได้ไหมกินดีกว่าคนกินดีกว่า
สั่งเลยโทรสั่ง
ใช่